มันมีช่องอยู่ช่องนึงครับเสี่ยชัชปล่อยเงินกู้นี่เนี่ย เป็นที่ไปที่มาของให้ที่ให้นักข่าวมาทำเสี่ยชัชจะได้มีรายได้นะครับ
ครับผม
อันนี้ก็ซาบซึ้งใจนะครับ
โอ้ย
ช่วยนะครับ มันไม่มีใครครบแล้วเพราะว่าเงินมันหมดนะ
<laughs>
ตลาดของฝากมอกล้วยไข่กำแพงเพชร
มอกล้วยไข่
ครับจังหวัดกำแพงเพชรอำเภอเมืองจังหวัดกำแพงเพชรผู้ชายสายเปย์ไม่เคยเททิ้งใครรักใครรักจริง
อำเภอเมือง จังหวัดกำแพงเพชรเนาะ วันนี้ เดินทางมากับพี่ประเสริฐนะครับ
อ่า ครับลิ้นสัมผัส
ลิ้นสัมผัสวิญญาณ
วิญญาณครับ
วันนี้พี่ประเสริฐพาผมมาไหนเนี่ย
ครับมาบ้านเสี่ยชัชครับ
นะครับที่กำแพง
เสี่ยชัชสายเปย์กำแพงครับ
เพชรเนาะ ตามข่าวอะพี่
ครับครับ
เขาบอกว่าเสี่ยชัชตกอับเสี่ยชัชงานหดงานหาย
ใช่
ครับ
ใช่
อันนี้จริงเท็จยังไงเดี๋ยวเราไปถามเขา
ครับครับครับ
ไปถามเขาดีกว่า
เนาะเดี๋ยวเราวันนี้ก็เราจะมาดูวิธีการทำหน่อกล้วยเขาด้วยนะครับวิธีการทำหน่อกล้วยวิธีขายหน่อกล้วยเดี๋ยวตามไปเข้าไปดูเสี่ยชัชกันครับไป
ตามมา
มา สวัสดีครับเสี่ยชัช
ครับสวัสดีครับ
พี่ชัชนะครับโอ้นานหลายเดือนเลยพี่
โอ้หลายเดือนหลายเดือนดีใจนะดีใจ
ใช่
ยังรอ
ที่มาเนี่ย
ตั้งแต่พี่ไปบ้านผมเนาะพี่
เหมือนเดิม
ใช่
ประเสริฐ
ครับ
นี่ก็ร่วมงานกันมาแล้ว
ครับ
คืออย่างเงี้ยฮะที่ได้รู้จักพี่ประเสริฐอีกคนหนึ่งเนี่ยก็เพราะว่าพี่ชัชนั่นแหละ
นะครับ ถูกต้อง
วันที่พี่ชัชไปบ้านผมเนาะ
<laughs> ใช่
วันที่เสี่ยชัชไปบ้านผมรูปรอไหน
มาเข้ามา
ได้ข่าวว่าใคร
นี่ก็นี่นะครับสักเต็มตัวเลยใคร
จะปลูกกล้วยปลูกอะไรอะ
ครับนี่น่ากลัวครับสักน้ำมันเรียบร้อยครับ
นี่นะน่ากลัว กางเกงจะ
ไม่
ไม่รู้ว่าน้ำมันหมูหรือน้ำมันอะไรก็ไม่รู้ครับ
หลุดตูด
คืออย่างงี้พี่เสี่ยชัช ผมคุยกันมาว่า
เอา
วันนี้มาก็คือ จะให้ เสี่ยชัชเนี่ยสอนวิธีการ ปลูกชำเพาะชำหน่อกล้วยไปถึงขั้นตอนในการปลูก
ได้เลย
ว่าทำยังไงอะไรยังไง
ใช่ คือวันนี้ให้จบ
ครับ
ทุกขั้นตอน
ครับผม
ปลูกกล้วยแล้วก็ไปขุด
ครับ
แล้วก็ไปเข็นหน่อวันนี้จะมีการเข็นหน่อกล้วยหอมอีกนะเกือบพันหน่อคันรถนี้
ครับ ได้เลยวันนี้ผมอยู่กับพี่ทั้งวัน
สู้นะ
พี่ผมติดตามทางข่าวก็ดีตามเพจก็ดีนะครับ
ดูไพ่
ตามหลายๆช่องก็ดีเดี๋ยวใจเย็นใจเย็น
ไพ่ดู
ก็คุยกันอยู่ก็คุยกันอยู่
เนี่ย
ดูเล่นไพ่
อย่างที่เราอยากรู้กันน่ะ
ใช่
ใช่
เฮ้ยทำไมอะไรพี่ชัชเนี่ยตกอับจริงไหมงานหดหายจริงไหมเพราะอะไรอะไรยังไงพี่มันจริงไหม
โอ้โหตรงนี้ถามได้ดีมากครับคืออยากจะตอบตรงนี้นะครับพ่อแม่พี่น้องนะครับที่ติดตามชมอยู่นะครับวันนี้จะเฉลยนะครับ
ครับ ครับ
จริงๆแล้วนะครับ คือเอาที่ว่าเสี่ยชัชให้นักข่าวมาทำ
ครับ
ตกอับ เสี่ยชัชตกอับเนี่ยอันนี้ก็คือ นักข่าวเขาก็จะทำก็คือเอ้า แล้วแต่เราไม่โกรธ
ครับ
ถามว่าตกอับจริงไหม
ฮะ
มันไม่ถึงขนาดนั้นครับ
ครับผม
จริงๆแล้วอ่ะเสี่ยชัช ไม่ใช่ว่าตกอับถึงขนาดนั้น
ครับผม
แต่ นักข่าวเขาจะทำเราก็ไม่โกรธ
แค่เป็นกระแสเป็นข่าวเท่านั้นเอง
แต่บางคนเขาบอกโอ้โหทำไมแรงจัง
ฮะ
เสี่ยชัชก็คือ มีจุดยืนนะครับจุดยืนคือ
ครับ
แต่จริงๆแล้วนะเสี่ยชัชมีงานแต่งานจะน้อยหน่อย
ฮะ
ช่วงโควิดงานเนี่ยคือส่วนใหญ่เขาจะส่งสินค้ามา
ครับ
ให้เราถ่ายคลิปที่บ้าน
ครับ
ก็รายนึงก็เราก็ได้อยู่แล้ว จุดประสงค์จริงๆเลยอ่ะคือมันมีเพจปลอม
ฮะ
10 กว่าเพจ
อืม
10 กว่านะอันนี้หลักฐานมีถ่ายไว้เรียบร้อย จริงๆอ่ะช่องเสี่ยชัชมีแค่ ป่าชัดหน่อกล้วยคือ
ครับผม
ช่อง YouTube
ครับผม
แล้วก็ป่าชัดหน่อกล้วย เป็นช่อง TikTok
ครับ
แล้วก็ เสี่ยชัชสายเปย์ช่องจริงคือเพ
เพจ
จมีอยู่แค่นี้นะครับ
ครับผม ครับ
นอกจากนั้น
ปลอม
ที่สำคัญน่ะที่ว่าอันนี้ก็คือที่เล่าให้ฟังอ่ะแต่สำคัญมากกว่านั้นนะคือ มันมีช่องอยู่ช่องนึงครับเสี่ยชัชปล่อยเงินกู้นี่เนี่ย เป็นที่ไปที่มาของให้ที่ให้นักข่าวมาทำไอ้ตรงเนี้ยก็คือจริงๆนะถามว่าเราก็ให้ถ้าคนเดือดร้อนเราก็ให้แต่เราให้หมดได้ยังไงให้หมดมันไม่ไหวแล้วมันกี่เป็นร้อยร้อยล้านมันไม่ไหว
ครับ <laughs>
อันนี้
คืออย่างนี้ ถ้างั้นเราก็ต้องปล่อยเป็นหน้าที่ของตำรวจเขา
ใช่ใช่เนี่ย
เนาะ ฉะนั้นทุกคนที่ดูอยู่เนาะก็อย่าทำ
นี่เนี่ย มันเป็นที่มาที่ไปของ เสี่ยชัดตกอับตรงนี้แต่ว่ามันไม่ได้ตกอับถึงขนาดนั้น
ครับ ครับผม
ตอนนี้รายได้หน่อก็โอ้โหก็ดูที่เนี่ยพันหน่อนี่คือผมส่ง400หน่อ
ครับ
400หน่อแล้วก็เอามาทำ 600หน่อ400หน่อผมได้กำไร
ครับ
2,400 อันนี้คือพูดแบบเปิดอกนะ
2,400 ไม่ปิดเลยนะพี่นะ
ไม่ปิดไม่ปิดคือ
ครับผม
เหลือจากนั้นเรามาชำ 2,400 นี่เราไม่ต้องไปขุดให้เหนื่อย ปึ๊กปักปึ๊กปักไปถึงก็มีคนช่วยขึ้น
นั่นไง
อันนี้คือถ้าพูดถึงว่า
มีคนมาเอา
เนี่ยตรงนี้มันก็ได้อยู่แล้วแต่ที่ว่าถ้ามีงานมันก็ดีขึ้น
ครับผม
มันก็ดีมากขึ้น
มันก็เป็นธรรมชาตินะพี่เนาะ
ธรรมชาตินะ
ฉะนั้นวันนี้พี่ผมขออนุญาตดูวิธีการทำวิธีทุกอย่างของพี่
โอเคเลย
ตั้งแต่เริ่มเพาะชำยันไปขายหรือว่าเอาไปปลูกเนาะ
เดี๋ยววันนี้เรา
พี่สาธิตให้ผมดูหน่อย
ครับทั้งวันเลยเนาะวันนี้
ผมมี ผมมีผู้ช่วยสองคนนี้
เดี๋ยว
นะครับอะไรนะ
ปรึกษาเรายัง
<laughs> ก็เปลี่ยนชุดอันนี้ไงกลัวเปื้อนเนาะยางกล้วย
ไม่ใช่ โดนบังคับถอดเสื้อเนี่ย
เอาบังคับเหรอร้อนเหรอ
ครับก็ขอย้ำนิดนะครับก็ดูใน
อ่ะ ครับ
YouTube นะครับก็กดไลค์กดแชร์
ครับ
Subscribe นะครับกดกระดิ่งติดตามให้
ครับ
ใครอ่ะ
ด้วยนะครับ เสี่ยชัชจะได้มีรายได้นะครับ
ครับผม
อันนี้ก็ซาบซึ้งใจนะครับซาบช่วยนะครับ
โอ้ย ครับ
แล้วก็ ในเพจก็ติดตามด้วยนะครับ
เสี่ยชัชสายเปย์ตัวจริง
ครับ
เนาะทางเพจไม่เป็นไรพี่ พวกเราก็เป็นพี่เป็นน้องกันเหมือนเดิมพี่เนาะ
ครับ
มันก็เป็นอย่างนี้เลยพี่วงการนี้เนาะ
เอาพูดง่ายมาเที่ยวหากัน
ครับเที่ยวหากันครับ
โอเค
ให้กำลังใจกัน
ครับ
ครับ
แค่นั้น
ครับ
ครับ
ครับให้กำลัง
ไม่เป็นไร
ครับ
ใจกันครับ
ขอบคุณมากเลยครับที่มา
ครับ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 
อ่ะฉะนั้นเฮ้ยเดี๋ยวเราไปดูพี่ชัด สอนวิธีการทำดีกว่าเนาะวิธีการทำหน่อกล้วยแต่ละอย่าง
ได้ ครับโอเคครับ
ขั้นตอนการทำแต่ละอย่างไปพวกเราไปดูกัน พี่ชัดเดี๋ยวอันนี้ขั้นตอนแรกแล้วใช่ไหมพี่
อ้าวขั้นตอนเราเอาแกบไป อันนี้นะครับเราเอาแกบไปผสมดินนะครับ
เอาแกบ อ๋อพอ
ที่เอาแกบ ไปผสมหน้าดินนี่คือให้ ถ้าดินอย่างเดียวมันจะแน่นนะเวลาเรารดน้ำเรามีแกบเนี่ยทำให้ดินมันซุย
อ๋อ ครับพี่
นะครับเดี๋ยวเราเอาอีกเข่งเนาะหน้าดินขนาดนี้เราก็เอามาเข้ามา
อืม
เพื่อให้พอ
โอ้ ให้
เหมาะ
โอ้ขุด
ก็เท่ากับ
เอาดินอันนี้เขาเรียกอะไรพี่อันนี้ไอ้แก
คุกเขา
อันนี้แกบลง
บใช่ไหม
เดี๋ยวไปวางทำไมอ่ะ
แกบดำแกบเผานะครับอันนี้
เขาเรียกว่าปุ๋ยไหมมันเป็นปุ๋ยไหม
ใช่มันก็เป็นอันนี้ดินนี่นะครับเราดูนะครับเราดูว่า
อ๋อ
ดินนี้ส่วนหนึ่งคือ1 บุงจีแต่อันเนี้ยคือสัก2-3
อืม
บุงจีนะครับคือผสมกันนะครับ
อืม
ผู้ชายสายเปย์ไม่เคยเททิ้งใครรักใครรักจริงไม่เชื่อก็เข้ามาลองมาคบกันดูแล้วจะได้รู้ว่า ผมน่ารัก
ขั้นตอนต่อไป
ต่อไปนะ เอาหน่อไปไหนหมดแล้วนะ
<laughs> ต่อมาหน่อหาย
ทำหมดแล้วมั้งน่ะ
หมดแล้วเหรอเราเอาถุงออกมาอย่างนี้นะครับ อันนี้คนงาน
เจียวได้รู้ดิเจียว
ก
ลองไหม
ว่าจะเข้าที่นะไม่ใช่ทำง่ายๆนะคือเหมือนง่ายอะแต่ว่า
มองเหมือนง่ายเนาะ
ใช่ถ้าเกิดหลวมปุ๊บนี่คือหนอดยกหลุดไม่ได้นะ
อ๋อ
หลวมปุ๊บนี่ก็คือมันไม่ดีอะคือเหมือน
ต้องให้แน่น ต้องให้แน่นพอดี
เอาพิงไว้ตรงนี้ได้ไหมเนี่ย
อัดดิน ได้
นี่
<laughs>
อันนี้นะครับเราก็กรอกลักษณะนี้นะครับ
อืม
กรอกลักษณะนี้มันไม่ยากนะครับอันนี้ก็คือ คนที่เขาทำเนี่ยเขาจะได้
อัดให้แน่น
เขาจะได้ถุงละ6 สลึงนี่นะครับเราขยับอย่างนี้ใช่ไหม
อืม อืม
แต่พอดินยุบปุ๊บเราอย่าเพิ่งไปกระแทกนะ
เดี๋ยวนิดนึงพี่อะไรคือ6 สลึงฮะ
ก็คือค่าทำนะ
ใช่ไหมที่
ใช่
เออ
ที่พี่สาวก็ทำกันอยู่นี่นะครับ
นี่ ใช่อันนี้เขาครึ่งวันก็ได้กันแล้ว150นะเขาเสร็จหมด
อ๋อ โอ
อืม้
แล้ว
อืม
คือหน่อชุดนี้ที่ว่าไม่ให้เขาทำคือ ถ้าเราไปส่งเราได้12 บาทใช่ไหม
ครับ
แต่เราไปขุดอยู่4 บาท อันนี้ถ้าเราไปส่งปุ๊บเราก็ได้
โอ้แค่นี้ได้6 สลึง6 สลึงก็คือ
ใช่ใช่
1 บาท 50 ตังค์
ครับ
โอ
อันนี้วิธีการที่จะให้แน่นนะคือเราอย่าไป
้
รีบกระแทกนะเราก็เขย่าอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้
ครับ
แล้วถ้ามันยุบเราก็ใส่ให้เต็มอันนี้คือกว่าจะสอนคนงานได้โอ้โหไม่ใช่เดี๋ยวเดียวนะ
มันจะแตกไหมพี่ถุงจะแตกไหม
ไม่แตกคือเราค่อยๆขยับ
ไม่แตกเนาะ
นี่นะก็เอาใส่พอประมาณนี่นะแล้วก็กวาดให้เกลี้ยง นี่นะ จริงๆแต่ก่อนนะ คือเสี่ยชัชก็จะทำอยู่คนเดียวนะบางทีทำนั่งทำ
ไม่มีใครครบหรอครับ
คน ฮะ มันไม่มีใครครบแล้วเพราะว่าเงินมันหมดนะ <laughs> ขอล่ออะไรเนี่ยฮะนี่นะครับก็ตึงหมดเลยนะครับเนี่ยสวยนะครับ นี่เราก็ใส่อีกทีนึงใส่อีกทีแล้วก็เอานี่อันนี้ขั้นตอนเสร็จแล้วนะครับ
กระแทกไป
กระแทกไปนี่ครับ
อันนี้เขาเรียกอะไรพี่เพาะกล้ามันหรือเปล่าหรือ
อันนี้เพาะไว้ใช่เพาะชำไว้เวลาให้มันออกเลี้ยง
อ๋อ
นี่ไงก็เหมือนข้างหลังนะนั่นน่ะ
ไว้ ประมาณสัก
กี่วันฮะเราถึงจะเอาไปขายได้เอาไปส่งได้
จริงๆอ่ะ จริงๆแล้วมันถึง2 อาทิตย์เนี่ยถึงจะสวยมากนู่นนะไอ้นู่นก็ได้3
2 อาทิตย์
วันแหละ3 วัน
อันนี้3 วันเองเหรอฮะเนี่ย
3 วัน
3 วัน
3 วันออกมานี้ถือว่าสวยหน่อแต่ละที่มันไม่เหมือนกัน
ครับ
บางทีถ้าเราไม่ขุดเองนะ ให้เขาขุดให้คือบางทีเจ๊งหมดเลยนะทั้งคันรถ
โอ้ยหอบโอ้ยหอบโอ้ยหอบ ยกหน่อเดียวจะตายขา
เอามาวางไว้นี้ก่อนเดี๋ยวไปเปิดก๊อกก่อน
อ่า
วันนี้เรามาขั้นตอนนี้ 1ขั้นตอนแล้วเนาะ
เมื่อกี้ตกใจเมื่อกี้น้ำคุก
ครับพี่
เดี๋ยวเราขั้นตอนปลูก นะครับก็อันนี้ขั้นตอนแรกเรา
คืออย่างนี้พี่ผมเคยเห็นแต่ว่าเขาใช้เสียม
อืม
อย่างนั้นก็ได้แต่อันนี้เดี๋ยว
ครับ
อันนี้รวดเร็วฝ่า
นี้มันทันสมัยนะครับ
ใช้เสียมขุดเนาะเท่าที่ผมเคยเห็นมา
เสียมขุด อันนี้เรามีตัวช่วย
อืม
ครับผม
จริงๆแล้วเราก็ใช้จอบนี่เนี่ยขุดแต่อันนี้เราเพื่อความว่องไวนะ
ครับ ครับครับ
เดี๋ยวเราดูนะฮะเริ่มสตาร์ทอันนี้เราใช้เวลานิดนึงนะครับ
อ้าว
ฟูรดานนะครับ อันนี้ก็คือปุ๋ยสูตร15 3ตัวนะ คือตามหลักสูตรอันนี้เป็นสูตรใหม่นะครับ สูตรนี้ก็คือเขาเพิ่มประสิทธิภาพนะครับส่วนใหญ่จะเป็นสีดำๆนะเดี๋ยวเรามาใส่ก้นหลุมทีละอย่าง
อ่า
ใส่หลุมไปอย่างนี้นะครับเราก็ แตะเอาดินปากหลุมนะครับ แตะปากหลุมอย่างนี้นะครับ นี่นะ
อื
นี่แล้วก็ตีนเหยียบแน่นๆนะครับ
ม
เดี๋ยวนะครับเดี๋ยว หลังจากอาทิตย์ไปแล้วเดี๋ยวเราจะถ่ายดูอีกทีนะครับที่เราปลูก นี่นะครับเราก็ แตะเอาดินข้างๆนะ ไม่จำเป็นต้องเอาดินที่ขึ้นมาทั้งหมดนะ แล้วก็เหยียบลงไปอย่างนี้ นี่นะครับเหยียบให้แน่นแน่นเท่าไหร่ยิ่งดีนะครับ
หน่อกล้วยของพี่ชัด
ลิลลี่
จำนวนนี้นะฮะ50หน่อ พี่ชัดบอกว่าถ้าจะไปเอาไปขายเอาไปส่ง
อันนี้
ลูกค้าเนี่ย ประมาณ600 บาทเนาะ
ใช่ใช่ขายแบบ
ลงทุน4 บาท
กันเองอันนี้
50หน่อเนี่ยผมลง4 บาท
4 บาท
คือลงทุนหน่อละ4
ได้ 600
บาทไม่ใช่
อ๋อหน่อละ 4 บาท
หน่อละ
หน่อละ4 บาท
อ๋อ เราคิดว่าหมดนี่4
4
บาท
ถ้าร้อยเราก็คือร้อยนึงเราก็จะได้กำไรถึง600 บาท
อ๋อ
แต่ถ้าเราขุดวันนึงอ่ะได้กำวันละ300-400อ่ะคือไม่ถึงวันเราได้อยู่แล้ว
ครับ
400 หน่อ ก็คือก็เป็นพันอ่ะหลักพันอยู่
เดี๋ยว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 
เอา
เดี๋ยว
โอ้ย
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
มัวแต่คุยว่าโอ้โหไม่เห็นใจคนทางนี้มั่งเลย
เออ
ขอโทษทีขอโทษทีนะคร
ไม่เป็นัไรครับ
บ ครับ
สำหรับพี่ชัด
ครับโอ้อย่าโกรธกันนะ
ไม่กลัวหรอก
แต่ต้องเลี้ยงเหล้าขาวเขานะ1 ขวดเลย
เอา
แหมไม่เป็นไรครับรับหลังมึงก็บ่น
แค่นี้ใช่ไหมพี่
เอา
แค่นี้ใช่ไหม
เดี๋ยวเราไปด้วยกันเลยเนี่ยรถคันนี้
เอาไปแค่นี้ใช่ไหมอันนี้
มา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 
แค่นี้พอ
เอาไปได้เอาผมอยู่หลัง
เอารถมาเอารถมา
เดี๋ยวเราไปเที่ยว
รถนี่แหละ
ตลาดหมอกล้วยไข่กันดูนะครับเดี๋ยวนะครับเดี๋ยว
อ่ะ ครับ
เราไปดู
เดี๋ยวตามไปที่ตลาดที่พี่ เสี่ยชัดเนี่ยได้เอาหน่อกล้วย
ใช่ ทิน
ต่างๆที่ทำเอาไปส่งแม่ค้าเนาะ
ใช่ ทินเสียชัดเลยนั่นนะทุกลาน
ถิ่นเสี่ยชัดเลยนะครับ
ผู้ชายสายเปย์ไม่เคยเททิ้งใครรักใครรักจริงไม่เชื่อก็เข้ามาลองมาคบกันดูแล้วจะได้รู้ว่า ผมน่ารักแค่ไหนโอนไว้ใจถึงพึ่งได้ ผมคือผู้ชายสายเปย์ น้องน้องนักศึกษา ถ้ามีปัญหาค่าเทอมค่าหอ add ไลน์ได้เลยอย่ารอถึงไม่รวยไม่หล่อแต่ถ้าผมโอ
ตอนนี้ก็ถึงตลาดอะไรนะเสี่ยชัด
ตลาดของฝากหมอกล้วยไข่กำแพงเพชร
หมอกล้วยไข่
ครับจังหวัดกำแพงเพชรอำเภอเมืองจังหวัดกำแพงเพชร
อำเภอเมือง จังหวัดกำแพงเพชรเนาะ
กูชิดไปกันเนี่ย
อ่ะเสี่ยชัดวันนี้เราจะเอามาลงที่ร้านนี้ใช่ไหมครับ
ครับ เดี๋ยวเรามาลงร้านนี้
ครับ
เสร็จปุ๊บเราไปเอาหน่อกล้วยหอม1 คันรถ
ครับ
ตอนนี้
เดี๋ยวเราไปทำกิจกรรมด้วยกัน
ได้
ครับ
ฉะนั้นตอนนี้เดี๋ยวผมช่วยเอาลงดีกว่าเนาะ
โอเคครับ
เอาลงได้เลยเนาะ
ครับ
อ่ะไป
อันนี้แนะนำหน่อยสิแนะนำหน่อย
เอาลงมา
ประเสริฐลิ้นสัมผัสวิญญาณครับ
<laughs> ใช่เคยครับ
ครับ
อันนี้ถอดวิกแล้วเนาะถอดวิกแล้ว
ถอดไปบัตร
ถอดวิกแล้วครับ หล่อบ้างแล้วครับ
โอเคมาเราช่วยกัน
ครับโอเคครับโอเคไปขึ้นไป
เดี๋ยวผมส่งแล้วกัน
ถึงพึ่งได้ ผมคือผู้ชายสายเปย์ น้องน้องนักศึกษา ถ้ามีปัญหาค่าเทอมค่าหอ add ไลน์ได้เลยอย่ารอถึงไม่รวยไม่หล่อแต่ถ้าผมโอ
เสี่ยชัด
ครับ
หรือว่าพี่ชัดนะฮะ
ครับ
วันนี้พวกเรามาอยู่กับ เสี่ยชัดเนี่ยทั้งวันเลยนะครับตั้งแต่9 โมงนะพี่เนาะ
ครับ9 โมง
มาถึงนี่ 9 โมงตอนนี้ก็5
ใช่
โมงกว่าแล้ว
ใช่
อ่ะแล้วสุดท้ายที่พี่ชัดมานี่ก็คือ มารับหน่อกล้วย
วันนี้สุดท้ายก็คือหน่อกล้วยหอม
ครับ
เต็มรถเลย
คราวนี้พี่ชัดผมอยากผมมองอยู่นะผมตั้งใจจะถามพี่ว่า
ครับ
เมื่อเช้าเนี่ยที่ผมไปที่ โรงเพาะชำของพี่อะหน่อกล้วย
ครับ
มันอีกแบบนึงนี่มันไม่เหมือนกันเลยพี่
อันนั้นมันคือหน่อกล้วยไข่
อ๋อ
กล้วยไข่ก็คือเราต้อง เพราะอีกอย่างหนึ่งคือลำต้นต้องให้สูงจากถุงมาแค่นี้
ครับครับ
แต่เป็นหน่อกล้วยหอมนี่ ทำคนละอย่าง
ครับพี่
คือเรา
ขออนุญาตนะพี่นะเดี๋ยวผมถือให้อ่ะครับอ่ะ
ครับ ถ้าเราเอาหน่อกล้วยหอมไปทำแล้วนะคือเราจะต้องปาดให้เตียนเลย
ครับ อ๋อครับ
ปาดแบบเอาเหลือแต่ตอเหลือแต่เง่ามันเลย คือมันจะต่างกัน
พูดง่ายๆพี่ หน่อกล้วยแต่ละชนิดเนี่ย
ไม่เหมือนกัน
มันไม่เหมือนกันใช่ไหมฮะ
ไม่เหมือน
อ๋อ นี่ดูปกติเราเห็นกล้วยก็คือกล้วย
ใช่ใช่กล้วยเนื้อ
เนาะ บิลลี่
ลำต้นมันจะอ่อนผิดกัน
เราก็คิดว่ามันเหมือนกันหมดนะฮะเนี่ยมองเข้าไปนี่คือกล้วย
ครับ ครับ
อ่า
ทางนู้นก็กล้วยแต่
ใช่
ใช่
สุดท้ายแล้วเขาบอกว่ามันคนละอย่าง
แต่
คนละอย่าง
คนละชนิดกัน
รากมันไม่ใช่อะรากจะไม่ใช่อะ
รากมันคนละอย่างกันนะพี่
รากไม่มี
ใช่
เง่ามันจะใหญ่มาก
นะครับ
อ๋อเง่า
เง่ามันจะ
รากเง่านะ
เขาเรียกเง่ารากเง่า
รากเง่าของพี่ใช่ไหม
อ่ะ
เนี่ยปวดแขนกันหมดแล้วเนี่ย
นั่นแหละรากเง่า
ไม่ต้องพูดพี่
ทำอะไรอ่ะทำอะไร
ไม่ใช่
ยกหน่อกล้วยขึ้น
แล้วก็วันนี้ก็ต้องขอบคุณพี่เสี่ยชัดเนี่ยเป็นอย่างมากเลย
ครับครับ
ให้ความรู้เราเยอะแยะ
ใช่
อ่าใช่ใช่ใช่
มากมายเกี่ยวกับกล้วยนะครับ
เกี่ยวกับกล้วยแล้วก็สวนกล้วยอะไรประมาณเนี้ย
จากที่เราไม่รู้เราก็ได้รู้เนาะ
วิธีปลูกวิธีชำ
อ่ารู้
ครับผม
ขั้นตอนนะวัน
ครับ
ครับ
นี้กล้วยไข่วิธีขั้นตอนก็จบลงแล้วคือ
อ่ะ
ครับผม
รายละเอียดเป๊ะเลย
เป๊ะเลยครับ
เนี่ยเดี๋ยวมีกล้วยหอมกล้วยน้ำว้ามีรายละเอียดอีกวันต่อไป
วันนี้เสี่ยชัดนะครับต้องขอบคุณเป็นอย่างมากเลยนะพี่เนาะ
ไม่ผมพูดตรงๆเหมือนกัน
เอาตรงๆใช่ได้
ตอนนี้ก็มัน5 โมงกว่าจะ6 โมงแล้วมันก็เริ่มจะค่ำแล้วแหละเนาะ
ใช่ ใช่
อืม
ครับเกาะ
ใช่
ก็
ติดทั้งวันเลยครับ
นะครับ
ครับ
ก็ขอบคุณอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งนะครับ
วันนี้ โอ้
เสี่ยชัดสายเปย์นะครับ
ขอบคุณมากเลยที่มาหาเสี่ยชัดโอ้โหดีใจ
พี่ชัดสายเปย์
ครับ
มากๆ
มันก็ถึงเวลาแล้วเหรอพี่เนาะ
ใช่
ครับ
มีพบก็ต้องมีจาก
ครับ
อ่า
โอกาสหน้าพวกผมจะมาหาพี่ใหม่
ครับ
มาใหม่
เนาะ
ยินดีเลยยินดี
นะครับ
คิดถึง
นะทุกเวลา
สุดท้ายที่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของพวกเราเนาะผมและหนึ่ง
ครับ ใช่ ครับ ใช่
Channel
ครับ
เสี่ยชัด
ผมเสี่ยชัด
สายเปย์
ป่าชัดหนอกกล้วยอยู่ใน YouTube
นั่นคือในช่อง YouTube ป๋าชัดหน่อกล้วยนะครับ
แล้วก็ในช่อง TikTok ก็ป่าชัดหน่อกล้วย
ครับผม
ในเพจก็เสี่ยชัชสายเปย์ช่องจริง
ครับผม
มีแค่นี้นะครับ นอกจากนั้นไม่ใช่ช่องไม่ใช่ช่องของเสี่ยชัดเลย
ใช่ ก็ขอบคุณเนาะ
ขอบคุณ
ขอบคุณพี่ชัดขอบคุณอีกครั้งครับ
แล้วก็
ที่ดันช่องเราด้วย
ช่องอะไรอะไร
ของผมก็แล้วแต่หนึ่ง Channel นะครับ ติดตามพี่ประเสริฐได้ทางไหนบ้างครับ
ติดตาม
ก็ Facebook ประเสริฐผนึกทองครับ
ครับผม TikTok
TikTok ชื่ออะไรก็ไม่รู้ภาษาอังกฤษ
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะแป๊บนึงแป๊บนึงถอดหมวกก่อนถอดหมวกก่อน ถอดหมวกมาปุ๊บ
นี่หล่อเลย
หล่อ
แลบลิ้นแลบลิ้นหน่อย นี่เป็นไงแลบลิ้นหน่อย
นี่ก็นิสัยดีนะครับ เป็นคนซื่อ
เหล้าไม่กินบุหรี่ไม่สูบดูดแต่นมครับ
แน่
นมใคร
เรียนด้วย
นี่ไงนมตากล้อง
ไม่ใช่
ตากล้องเอ้ยเมื่อคืนนอนด้วยกันด้วย
สัมผัสพยานอันนี้บิลลี่
จิ๋วมาขามคนเดียว
ขาคนเดียวบิลลี่สามขาครับผม
ครับสองคนนี้ก็ละครกำลัง on air อยู่เนาะ
ครับ
เรื่อง
ปล้นลอยฟ้าครับ
ปล้นลอยฟ้านะครับ
ปล้นลอยฟ้าไปเรื่อย
สุดท้ายนี้พวกเราไปก่อนครับ สวัสดีครับ
ๆสวัสดีครับผม
ผู้ชายสายเปย์ไม่เคยเททิ้งใคร รักใครรักจริง ไม่เชื่อก็เข้ามา ลองมาคบกันดูแล้วจะได้รู้ว่า